สวัสดีครับ พบกับช่องเรื่องเล่าหลอนเก่าแก่ เสือกินหญิงสาวกระโปรงเงิน เรื่องเล่านี้เป็นบทประพันธ์เรื่องแต่งนิยายจริงไม่จริง โปรดใช้วิจารณญาณ เรื่องมีอยู่ว่า มีผู้ชายคนหนึ่ง เป็นผู้ที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องไสยศาสตร์ เวทมนต์คาถา จอมขมังเวท บุคคลท่านนี้พยายามศึกษาเล่าเรียนเกี่ยวกับเรื่องไสยศาสตร์ เขากำลังศึกษาวิชาความรู้ที่แปลกใหม่ ไม่เคยเล่าเรียนมาก่อน วิชานี้ได้มาจากป่า ไปเจอกับบุคคลท่านหนึ่งและมอบให้ อยู่กลางป่ากลางเขา บุคคลท่านนี้เป็นคนที่หนวดเฟิ้ง ขนยาว ลักษณะท่าทางแล้ว เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ ดูแล้วไม่เหมือนมนุษย์ ลักษณะเหมือนลิงก็ได้ มอบคัมภีร์นี้ให้แก่ชายผู้หนึ่ง ชายผู้นี้ก็รับคัมภีร์นี้มา เป็นวิชาเสือ นายบุคคลท่านนี้ก็ศึกษาเล่าเรียน พยายามคำรามเหมือนเสือทุกวัน ในกฎในตำราที่ระบุเอาไว้ว่า ถ้านายเรียนวิชาเหล่านี้แล้ว ข้อที่ห้ามเด็ดขาด ก็คือว่าวันจันทร์เพ็ญห้ามออกมาฝึกวิชาเหล่านี้เด็ดขาด แต่ใครจะรู้ล่ะ ว่าวันจันทร์เพ็ญเป็นวันไหน บอกได้เลยว่า บุคคลท่านนี้ชายผู้นี้ร่ำเรียนวิชามาเยอะ สนใจวิชาแปลกใหม่ แต่ว่าไม่รู้วันจันทร์เพ็ญเป็นวันไหนล่ะ เขาก็ฝึกของเขาทุกวัน คำรามนางเสือทุกวัน ถอดจิตแยกร่าง แปลงเป็นเสือทุกวัน มีวันหนึ่งเป็นวันจันทร์เพ็ญเขาฝึกวิชานี้ขึ้นมา แยกร่างถอดจิต แต่จิตไม่สามารถเข้าร่างได้ มันเกิดอะไรขึ้น จิตของเขาและร่างของเขารวมตัวกัน มันเข้าไม่ได้นะ แต่ว่ากลายเป็นเสือ ความดุดันเกิดขึ้นในโชคชะตา อำนาจบารมีวาสนา แต่บังเอิญ บุคคลท่านนี้หรือชายผู้นี้ มีหญิงสาวคนหนึ่ง เป็นลูกสาวของเขานั่นเอง ลูกสาวของเขาเป็นสาวกระโปรงเงิน เด็กสาวนี้ชอบใส่กระโปรงเงินตั้งแต่เด็ก เธอมีความสวยสดงดงาม ผู้เป็นพ่อที่เป็นเสืออยู่นั้น เห็นเธอ ก็พยายามหลบหลีก เพราะรู้ว่า นี่คือลูกสาวของเรา ถ้าเราพลาดพลั้งจับลูกสาวกินเนี่ย จะทำให้เราเสียใจเป็นอย่างมาก แต่ยังไงก็แล้วแต่ เสือตัวนี้ พยายามบังคับจิตใจตัวเอง ว่าอย่าเข้าไปยุ่งอย่าเข้าไปยุ่ง จะทำยังไงดีล่ะ อย่าเข้าไปยุ่ง พยายามปิดกั้นตัวเองจำศีลตัวเองอยู่ในถ้ำ ไม่ออกมา แต่หญิงสาวก็พยายามตามหาพ่อทุกวัน คิดถึงพ่อ ได้ยินเสียงเสือคำรามไม่ได้ มีเสียงเสือคำรามเมื่อไหร่เธอจะพยายามออกตามหา ถามแม่แม่ก็บอกว่าพ่อน่าจะไปในถ้ำมาลูก แต่อย่าไปยุ่งกับพ่อเลย วิชาที่พ่อฝึกนั้นมันน่ากลัวมากนะลูกนะ แต่ลูกหารู้ไหม ไม่ได้สนใจเกี่ยวเรื่องพวกนี้ เธอพยายามเปิดตำราของพ่อดู ตำราของพ่อเกี่ยวกับกระโปรงเงิน แล้วไปเกี่ยวอะไรกับเสือล่ะ ในเมื่อกระโปรงเงินกับเสือมันจะไปเกี่ยวได้ยังไง เชื่อว่าวิชานี้เป็นวิชาต่ำ เกี่ยวกับเรื่อง มุดใต้กระโปรง เธอจึงพยายามใส่กระโปรงเงิน เธอใส่กระโปรงเงินตามหาพ่อ และก็สำลิดผลจริงๆ พ่อรู้สึก กระวนกระวาย เสือตัวนี้รู้สึกกระวนกระวาย แทบจะทนไม่ไหว มันเห็นกระโปรงสีเงินไม่ได้ มันอยากจะเข้ามามุด ปูยำปูยีแทบจะทนไม่ไหว หญิงสาวดีใจ เห็น พ่อออกมา แต่รูปร่างลักษณะมันไม่ใช่พ่อนะสิ นี่ไม่ใช่พ่อของเธอ ตัวเป็นคนแต่หัวเป็นเสือ ทันใดนั้นเธอตกใจเธอวิ่งจ้ำอ้าวจ้ำอ้าว วิ่งหนี พระอาทิตย์กำลังดับอัสดง เธอตกใจเป็นอย่างมาก เสือผู้เป็นพ่อพยายามที่จะเข้าไปกระเมือบ หรือว่าจะเข้าไปมุดใต้กระโปรงเงิน ก็มีความสับสนเหมือนกันว่าเสือจะไปมุดใต้กระโปรงหรือว่าจะเข้าไปกระเมือบกินเธอ แต่เธอตกใจเธอวิ่งหนี แต่เสือตัวนี้เชื่อไหมครับ เสือพูดได้ ลูกเอ้ย ลูกเอ้ย จะหนีพ่อไปไหน ลูกตามหาพ่อมานมนานไม่ใช่หรือ จะหนีพ่อทำไม พอหญิงสาวได้ยินก็ฉุกคิดขึ้นมาได้ เราจะหนีพ่อทำไม ในเมื่อเราตามหาพ่อมานาน แต่ว่าตาพ่อแดงก่ำ น่ากลัว เราไม่กล้าหรอก เรากลัวพ่อจะจับกิน หญิงสาวจึงตัดสินใจหันหลังไปให้ และกล่าวกับพ่อว่า ท่านเสือ ท่านอย่าจับข้ากินเลย เราเป็นลูกของท่าน รู้แล้วลูก พ่อรู้แล้วว่าเอ็งเป็นลูกของพ่อ แต่จริงๆหารู้ไหม นี่ไม่ใช่เสียงของพ่อครับ นี่เป็นเสียงของเสือ จะหลอกลูกจับกิน วิญญาณเสือ วิญญาณพ่อสลับร่างกัน มันแฝงไปด้วยเวทมนต์คาถา เสือพยายามจะหลอกล่อหญิงสาวตัวนี้ให้หยุด เพราะว่าเสือมีอาณาเขตที่ไม่สามารถข้ามไปได้ เพราะว่าหญิงสาวคนนี้ใส่กระโปรงเงินอยู่ กระโปรงเงินตัวนี้สำคัญมากครับ บอกได้เลยว่ากระโปรงเงินตัวนี้เป็นกระโปรงที่ล้างอาถรรพ์เสือ เสือตัวนี้พยายามจะกระมั่มเหยื่อเข้าไปจับกิน หญิงสาวก็ตัดสินใจแล้ว จะไม่หนีละ เราจะสู้กับเสือตัวนี้ เธอจึงกระโดดเข้าไป ขี่หลังเสือ ด้วยที่เธอใส่กระโปรงเงินอยู่ เสือร้องโวยวาย เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมาน ร้องครวญคราง เพราะว่าเงินกระโปรงเงินจะทำให้เสือเจ็บปวดเป็นอย่างมาก เสือร้องโวยวาย ทนไม่ไหวแล้ว แปลงร่างเป็นพ่อ ลูกเอ้ย พ่อสู้ลูกไม่ได้แล้ว ลูกใส่กระโปรงเงิน ถอดออกได้ไหมลูก หญิงสาวก็รู้สึกอาย สงสารพ่อก็สงสาร จะถอดกระโปรงออกก็โป๊เพราะว่าในตำรากล่าวไว้ว่า เธอห้ามใส่กกนนะครับ เรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่แปลกแหวกแนวมาก กระโปรงตัวนี้มีความศักดิ์สิทธิ์และห้ามใส่กกน เสือตัวนี้ ต้องการให้เหยื่อของเขาถอดกระโปรงออก แต่เธอไม่มีทางออกถอดออกแน่นอน เพราะว่าถ้าเธอถอดออก เธอจะโป๊ มันจะเป็นไปได้ยังไง โชคดีครับ ที่กฎของในตำราระบุไว้ว่า เธอต้องห้ามใส่กกน มันเป็นแผนอย่างหนึ่งที่ในตำราระบุเอาไว้ว่า ถ้าผู้ใดจะปราบเสือ จะต้องใส่กระโปรงสีเงิน และรู้ไว้ด้วย ว่าเสือจะหลอกล่อด้วยเล่ห์กล ไอ้ผู้ใส่กระโปรงหญิงสาว ถอดกระโปรงออก เพราะว่าเสือกลัวกระโปรงสีเงินนี้ จึงหลอกล่อเขียนระบุไว้ในตำรา ว่าผู้ใดที่จะใส่กระโปรงสีเงินนี้ ห้ามใส่กกน มิฉะนั้นจะเกิดอาเพศ เธอจึงไม่ใส่ จึงออกตามหาผู้เป็นพ่อ ที่ร่ำเรียนวิชาเสือ สุดท้ายเสือพยายามล่อเธอ แต่เธอไม่ใส่กกน เธอจึงไม่ถอดครับ ไม่ถอดเสือก็ทำอะไรเธอไม่ได้ เธอพยายามหลอกล่อ ด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลัน เธอเดินเข้าไปใกล้พ่อ พ่อตั้งจิตตั้งใจมั่น เพราะว่าจิตวิญญาณของเสือกับพ่อมีสองจิตรวมกันอยู่ พ่อจึงรู้ว่าวิธีแก้อาถรรพ์ ข้าพเจ้าจะมุดกระโปรงสีเงินนี้ ให้ลูกอ้าขาออก พ่อจะมุดเข้าไป ทันใดนั้นพ่อจึงกระโดดเข้าไปปะทะกับลูก ลูกตกใจ พ่อจะกินลูกเหรอ มิใช่เช่นนั้นลูก ณ เวลานี้เป็นจิตของพ่อ พ่อจะมุดกระโปรงเอง เพื่อให้วิชามันเสื่อมไป ลูกได้ยินดังนั้น ก็ไม่แน่ใจว่าสิ่งที่พ่อจะพูดหรือไม่ แต่พ่อเคยสอนในตอนเด็กว่า ถ้าผู้ใดมุดใต้กระโปรง ผู้นั้นจะเสื่อมวิชา คงเสือตัวนี้ก็จะตายแน่นอน เพราะว่าตะกี้นี้เราขี่หลังเสือ เสือก็ร้องโอดครวญ เธอจึงเดินไปหาพ่อ ไม่หลบหลีกแล้ว ให้พ่อพยายามคานมุดเข้าไป แต่ว่าเสือก็พยายามรั้งเอาไว้ เธอจึงเดินข้ามพ่อไปเลย วิชาเสือนั้นเสื่อมออกทันที ทันใดนั้นพ่อจากร่างเป็นเสือกลายเป็นคนทันที วิชาเสื่อม และต่อแต่นี้ไปวิชานี้จะไม่สำลิดผลอีกต่อไป เธอจึงนำร่างของพ่อกลับบ้าน ท่านผู้ฟังว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือเรื่องไม่จริง คอมเมนต์บอกกันนะครับ แช่มชื่นผสมเหล็กสมหวังแช่มชื่นครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆครับสวัสดีครับ